เหตุการณ์เครื่องบินตกในเนปาลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ดสิบ คนนะครับยังเหลือผู้สูญหายอีก สอง คน หน่วยกู้ภัยต้องใช้โดรนและใช้วิธีไต่หุบเขาลงไปเพื่อค้นหาผู้สูญหาย ในขณะที่เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยภาพที่ผู้โดยสารบนเครื่องบินถ่ายเอาไว้ก่อนเครื่องบินจะตก
คลิปวิดีโอเผยให้เห็นภาพภายในห้องโดยสารของเที่ยวบินที่ หกเก้าหนึ่ง สายการบินเยติแอร์ไลน์ซึ่งออกเดินทางจากกรุงกาฐมาณฑุมุ่งหน้าสู่เมืองโพคาราในประเทศเนปาล ซึ่งผู้โดยสารบนเครื่องบินบันทึกภาพไว้เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น โดยบางช่วงบางตอนจะเห็นความสั่นและเอียงของเครื่องบินอย่างเห็นได้ชัด สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าในช่วงท้ายของวิดีโอซึ่งไม่ได้นำมาเผยแพร่แสดงให้เห็นถึงการกระแทกอย่างรุนแรง เกิดภาพกระตุกเป็นชุด พร้อมกับเสียงตะโกนก่อนที่ไฟจะลุกเต็มหน้าจอ ในขณะที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ต้องยุติปฏิบัติการค้นหาร่างผู้สูญหายชั่วคราว เนื่องจากความมืดเข้าปกคลุมพื้นที่ ก่อนจะกลับมาเริ่มการค้นหาอีกครั้งในวันนี้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตแล้ว เจ็ดสิบ คนจากทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน และได้รับการชันสูตรแล้ว ยี่สิบสี่ คน ยังคงเหลือผู้สูญหายอีกสองคนซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว ทีมค้นหาเริ่มใช้โดรน และให้เจ้าหน้าที่ไต่เขาลงไปที่ระดับความลึก สองร้อย เมตร เพื่อค้นหาผู้สูญหาย ซึ่งภารกิจการค้นหาเต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากพื้นที่ลาดชันและสภาพอากาศเลวร้าย โดยมีหมอกลงจัด ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยพบเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน และเครื่องบันทึกข้อมูลการบินแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขคำตอบของโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายที่สุดของเนปาลในรอบ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่สนามบินกาฐมาณฑุระบุว่ากล่องดำทั้งสองที่ถูกค้นพบยังคงอยู่ในสภาพดี และจะถูกส่งไปวิเคราะห์ตามคำแนะนำของผู้ผลิต ทั้งนี้หน่วยสอบสวนด้านการบินของฝรั่งเศสและแคนาดาจะเข้าร่วมการสอบสวนในครั้งนี้ด้วย เนื่องจากเครื่องบินรุ่น เอ ที อาร์ ที่ประสบเหตุตกในครั้งนี้เป็นของบริษัทในฝรั่งเศส ขณะที่เครื่องยนต์ผลิตที่ประเทศแคนาดา ขณะที่โฆษกของสนามบินโพคาราระบุว่า ไม่กี่นาทีก่อนเครื่องบินลงจอด นักบินได้ขอเปลี่ยนรันเวย์ที่จะลงจอดจาก สามสิบ เป็น หนึ่งสอง และได้รับอนุญาตจากทางสนามบินแล้ว แต่ทางสนามบินไม่ได้ถามถึงสาเหตุว่าทำไมจึงขอเปลี่ยน ส่วนสาเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด ขณะที่บรรยากาศในกรุงกาฐมาณฑุและเมืองโพคารา ประชาชนจำนวนมากร่วมกันจุดเทียนเพื่อไว้อาลัยให้ผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า หลังจากที่นายกรัฐมนตรีของเนปาลประกาศไว้อาลัยทั่วประเทศ นอกจากนี้บรรยากาศการไว้อาลัยยังมีให้พบเห็นในอีกหลายพื้นที่ รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ไปรวมตัวกันที่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถานที่ที่ร่างของผู้เสียชีวิตถูกลำเลียงไปก่อนหน้านี้ด้วย